พิซซ่า
ไปกับใครบ้าง
ปากกาเกะปากกาใหญ่
ใครอีก
ไม่
แม่ไง
ไม่ กูไม่ทำไป
เราจะไปกินพิซซ่ากันที่ไหน
ที่หนอสปูน
<laughs> โหทะมัดทะแมงมากอ่ะ
ปูอัด
เก๋เอามาจากไหนเนี่ย
เปิดคตู
แล้วปูอัดของใคร
ของแม่
เก๋เอาของแม่มาเหรอ เก๋เป็นอะไร
ไปตูน เก็บไปจูนกับมือปูอาขอแม่
นี่งานนี้มาเดินนี่กันด้วยนะทุกคน ตลาดนัดวันพุธฟู้ดทรัคร้านดังใน TikTok ในงานก็จะมีบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ มีร้านดังมามากมายเลยดูดูดูนี่มีเวทีการแสดงด้วย แล้วก็มีรถ food truck มาให้ดูเยอะเลย
กิน ว่า
ออกไหมออกไหมออกไหม
นี่อ่ะ
ไม่ออกอ๋อออกแล้วออกแล้ว
อันนี้คืออะไรครับ
ก็ออกแล้วฉีดเข้าปากเลย
อะไรอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ <laughs> โอเค
ขอพิซซ่า
ขอบชีส
กบชีส
โอ้โห ดูทำท่าทำท่าทำท่า มีความสุขจริงๆเลยนะ นี่ พี่มีที่ระบายสีให้ด้วย ว้าว ดูซิเป็นอะไรอ่ะ ลายอย่างสวยเลย ดูมือน้อยๆเวลาระบายนะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไมเก๋ อันนี้ให้พี่กูระบาย
ชอบระบายสีหรือเปล่า
ชอบของ
อ่ายายช่วยระบายสีด้วยดูดิ โอ้โห พี่กูยายระบายสีแล้วสวยไหม สวยไหม ช่วยยายไหม
ช่วย
ช่วยอ่ะ ช่วยยายหน่อยนะ
ไม่เอาสีดำ
ระบายสีสักทีต้องช่วยกันหน่อย
สีอะไร
แบสิจับโอ้ แต่ดูสิ
ได้ไหมอ่ะ เอาดึงออกไปก็ได้เนี่ยอ่ะ แล้วก็ใช้อย่างนี้ระบายก็ได้
เหรอ
ครับผม
เลยสีเหลือง
โอเค ไม่ใช่ เราไปนั่งบนนั้นแล้วโพสถ่ายรูปไม่ได้ลูกลงมา
ลงมาไม่น่ารักลูก
เอ
อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่คือคือ
ร้อนไหม
คือ
คืออะไร
ไฟ
ชี
ฟิต
สี
Fish finger
บา
ไฟ
ฮะ
ฟิตไฟ
Fish fry ร้อนไหม ร้อนเปล่า
ใส่อันนี้
ไหน อ๋อ ต้องเอาส้อมจิ้ม
ร้อน เป่าก่อน
ตั้งตั้งตัวนี้เลยตั้งตัวนี้เลย
ร้อนจีเลยลูก
กูอยากเอาเยอะๆอยากเอาเยอะๆ
เดี๋ยวสิทีละอันให้เย็นก่อน
อยากกิน
สงสัยจะหิวแหละดูแล้วอะ
แต่
ยายเป่าให้เหรอ
ร้อนไหม
เป็นอะไรที่ยุ่งยากนะกินเนี่ยพิซซ่า
เหรอ โบโบล่ะ
กระปุกกระปิกจังเลยอะท่า
โบราณดิ
ชีปาปาปาดาบีดาปาปีปาปาดาบีดา เต้นตามเพลงเหรอพิซซ่ามาแล้ว
อันนี้เป็นหน้า four cheese ขอบชีสคัทนะคะ
ว้าว
ร้อนขอบคุณค่ะ
ดูสิยังเดือดอยู่เลยอะอยากทำ
สองมือ
เป็นเชฟอะนะเอาชีสออกก่อนโอ้ยชีสยาวมากอะ ชีสอย่างยาวเลยอะ
ที่ไหนดัง
อ่าตักได้เก๋ยกขึ้นตักแล้วยกขึ้น
ขอบคุณครับเก๋ได้กินแหละ <laughs> ทำไมความหน้าอย่างนั้นน่ะ
ชิ้นหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาสวยๆเอาสวยๆเก๋ถือจานไปรอเลยครับเก๋ถือจานไปรอเลย โอ
เบาๆ
้ยเช
โอเคขอบคุณเชฟครับพอวาง
เก่งมาก เชฟกู๊ดด้วยนะ <laughs> ดูท่าทางมีความสุขนะ ว้าวมาอีกแล้ว
ขอจาน
นี่อะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สไปซี่ซีฟู้ด
spicy seafood โหน่ากินมากเลยทุกคน ยายได้ควันขึ้นฉุยเลยอ่ะร้อนมาก
ขอกลัว
ของของกู๊ดก็ร้อนเนาะดูนะครับทุกคนพี่กู๊ดจะกินพิซซ่าอย่างจริงจังแล้ว <laughs> ดูน้ำกัดเขาอะ รสชาติเป็นยังไง อือหือ ชีสติดปากนิดหน่อยนะ
เยี่ยว
โอ้ยมือเลอะทำไงมือเลอะดูถูกต้อง
ตูดถูกต้อง
<laughs>
อ้าว
อือหือ โอ้โหมีเช็ดมือให้ตัวเองด้วยอ่ะ
แบมือมา
นี่ มีเจลล้างมือมาด้วยอิ่มยัง อิ่มแล้วไปเช็ดยาย ไปกันเถอะ